แนะนำตัวใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนาตยาเกษาแปงค่ะ
เดี๋ยวอย่าโทรมาใหม่นะ แป๊บนึงขอโทรพี่กบก่อน
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2โรงเรียนเทศบาลบ้านกิโล2ค่ะ
ครับสนใจในเรื่องของการร้องเพลงมานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
กี่ปี
ประมาณ6ปีแล้วค่ะ
6ปีแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่ตอนนี้อายุเท่าไหร่
14ปีค่ะ
14ปีนะฮะ6ปีถัดไปอายุเท่าไหร่
20
6ปีถัดไป
20
ตกแหลครับ <laughs> ที่พยายามพูดคุยหยอกน้องนี่ให้น้องมีความรู้สึกผ่อนคลายก่อนนะครับในเรื่องของการที่เราชอบร้องเพลงลูกทุ่งชอบฟังเพลงลูกทุ่งมาจากคุณพ่อคุณแม่ของเราก่อนหรือเปล่า
ก็มาจากคุณพ่อเป็นคนที่ชอบฟังเพลงด้วยค่ะ
คุณพ่อชอบฟังเพลงลูกทุ่งนะฮะคุณพ่อชอบเปิดเพลงใครให้ฟัง
ค่ะ อืม เพลงเก่าๆค่ะ
เพลงเก่าๆประมาณเพลงของใครบ้างลองนึกซิเผื่อว่าจะแบบประมาณรุ่นพี่อะไรประมาณเนี้ยพูดพี่แบบไม่กระดากอายเลยนะฮะเพลงของใครบ้างลองนึกลองนึก
ของคุณแม่พุ่มพวงอะไรอย่างงี้ก็เปิดให้ฟังอยู่ค่ะ
อ๋อถ้าน้องเรียกคุณแม่พุ่มพวงพี่กบก็ต้องเรียกพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะฮะเพราะว่าอายุต่างกันไม่เท่าไหร่น้อง14พี่กบ24เมื่อชาติที่แล้ว <laughs> พยายามอยากพูดคุยให้น้องมีความรู้สึกว่าจะได้ไม่เครียดจะได้ไม่เกรงคิดว่าเรามีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะเข้ามาประกวดร้องเพลงลูกทุ่งอรัญคอนเทสต์
มั่นใจค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า100%ค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับเขาบอกว่ามั่นใจ100%นะฮะถ้าไม่มั่นใจไม่เดินเข้ามา
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นเลยนะฮะเราเคยประกวดมาหลายเวทีหรือยัง
เยอะค่ะ
เยอะเลยใช่ไหมฮะคว้ามากี่รางวัลแล้วฮะ
ค่ะ ชนะเลิศ4รางวัลค่ะ
ไม่ธรรมดานะครับคุณครับอื้อฮือมา4รางวัลแล้วนะฮะ
ค่ะ
ส่วนมากแนวเพลงที่จะเอามาร้องก็น่าจะเป็นเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์หรือพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้ววันนี้คิดว่ามาพูดคุยกับคุณผู้ฟังที่อยู่ในช่วงเวลาของสบายๆสไตล์กบวัฒนพงศ์แล้วเรามีความพร้อมที่จะร้องเพลงออกอากาศสดๆให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังไหม
อืม พร้อมค่ะ
พร้อมใช่ไหมครับ
ค่ะ